Shame the ones who died with blame. Shame the ones who died with blame. Shame the ones who.
ทันแล้วโอเคครับ
คุณแนทครับที่เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยว มึงไม่รู้จุดหมายปลายทางมึงขึ้นรถมาได้ไงวะไอ้เหี้ย
เขาลากผมขึ้นมา
นี่เราก็จะไปจะเป็นแนวเกมที่เขาจะเรียกว่าเป็นเกมแบบตะลุยด่านด่านแรกอยู่จะอยู่ตรง แถวๆไฟแดงอ่ะด่านแรกก็จะใหญ่หน่อย
เดี๋ยวมันด่านจับแล้ว
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนี่ผมยังไม่รู้เลยว่า
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เรามาถ่ายอะไรกัน
เมื่อกี้แน็กบอกว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรใช่ป่ะ มึงโทษไอ้เฮียแว่นเนี่ย
แว่นแว่นไหน
อ๋อ มันมีคนหนึ่งมันไม่ทำสคริปต์มาครับ
ใช่
เชี่ยคือมันด้วยเหตุผลหลายประการไงพี่เรื่องแต่เจฟ
ไอ้เมฆสวยดีว่ะ
เอ้ยธรรมดาอ่ะมึงไปคุยเรื่องแม่กันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่มันสวยจริงมันสวยจริง
มึงมึงคุมจังหวะชีวิตกันยังไงอะ
ไม่มันสวยจริง
เห็นแค่แดดก็ไม่อยากจะลงเลย
Okay, everybody in for a bungee jump?
Yeah.
Okay, good. Yeah, this is a bungee jump here.
สรุปเป็น บันจี้จัมป์จริงๆด้วย
เราจะ ทำการจับฉลากว่า
ครับผม
ใครจะได้เล่น
buggyjump
buggyjump เดี๋ยวไปทำฉลากแต่ว่า
เราจะใส่ชื่อ L หมดเลยสี่ใบ
เอาเอา
แน่นอน
ค่อนข้างชั่วร้ายนะครับเนี่ย
L แน่นอนนี่แหละคือความชั่วร้าย
คนจะโดนก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะไม่ได้รู้เรื่อง ดูดูคน พับก่อน พับเล็กๆพับเล็กๆไม่เล็กไม่รับ
โถ่ควาย
เราจะจับฉลากกัน ให้ใครจับดีกว่า
แต่กล้องจับครับ
ไว้ใจใครได้บ้างเนี่ย
อ่ะ
ไม่มีเตรียมใช่ไหมนี่ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาใช่ไหม
Number one.
Number one
คนนี้ต้องเป็นคนที่มีเกียรติ
Only one.
Only, oh, okay, who do we got?
Only one.
Who do we got?
Please don't choose me please.
Wait, wait. Who's L?
ฮะ แอลมึงใจกล้ามากที่เสียสละเพื่อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเล่นก่อนแล้วค่อยนะ
ไม่พี่เอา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 ก่อนเห็นก่อนนี่
โอ้มึง
เป็นไงบ้างความรู้สึก
มันไม่เตี้ยเลยนะเว้ย
ไม่รู้มันดูไม่น่ากลัว
เออเกินไปห้าโลจริงหนึ่งร้อยแต่ว่ามันเกินไปห้าโลเป็นเก้าห้าก็ถูกแล้วแหละมาตรฐาน กูว่าแล้วแหละ
ให้ไปโทรศัพท์ข้างบน
อ๋อขึ้นไปเอากล้วยใครคนหนึ่งแล้วค่อยโดด
เนี่ยระหว่างโดดอ่ะมันกินให้หมด
ระหว่างโดด
เออ
พี่ไม่กลัวย้อนสอนออกกล้องเหรอ
ไม่เป็นไร
ได้ไปดิฮะไปดิ
เว้ยแอลทำได้อยู่แล้วแอล
สบายเขาเขาเรียกมึงยัง
ไป พี่พูดจริงๆนะผมขอแอบกินกล้วยเถอะอย่าบอกพวกแม่งเลย ไม่ไหวหรอกใคร
พี่ไม่อยากบอกนะเขาจะขอแอบกินกล้วยพี่ไม่พูดเลยนะ
แม่งสูงเหี้ย
เฮ้ยตึกแค่ยี่สิบชั้นเองนะ
กูจะโดดลงไปได้ยังไงวะ
ห้ามช้าถ้าน้องยิ่งอยู่นานน้องก็ยิ่งกลัว
พี่เคยโดดไหม
ไม่เคย
กล้องพร้อมนะ
พร้อมครับผม
หนึ่งสอง
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
ไอ้เหี้ย
เป็นไง
เชี่ยโหอาม่ามายืนรอแล้วเมื่อกี้ น่ากลัวเหี้ยเหี้ยกูบอกเลยทั้งหมดแม่งเหมือนนานเป็นนาทีอ่ะครั้งแรกและครั้งสุดท้ายกูจะขย้อนกล้วยแล้วเนี่ยจำเพื่อกระดาษหนึ่งใบแม่งแลกมาด้วยน้ำตาลูกผู้ชาย
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจเวงยาเนี่ย
สามเลยสาม
ไม่มีชื่อกูแล้วใช่ไหม
โอ้ย
ไม่ได้
เอาเอาใบอื่นใบอื่นนี่ใบใบเก่ามาก
นี่มันเขียนเอากี่ใบเนี่ย buggyjump กับกูใช่ไหมเมื่อกี้
ไอ้เราอีกใบ
ถ้าอีกใบเป็น L กูว่าต้องมีงานเนี้ยต้องมีคุยยาวกันแล้วอ่ะนี่ก็ L คนตีแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลยใครแม่งต้นคิดเดี๋ยวก่อน
มาเลยน้องมา
ไม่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 
Okay, I take the top one.
Yes.
Not L again.
Not. Next.
Next.
Okay, guys, this is the slingshot here, right? We pull you back this way, we shoot you off there. It's like the human angrybird, right? Yeah, this is uh, this is very fast, right? Bungee's scary, this one's really fast.
แอลอธิบายดิ
อ่ะการเล่น Angry Bird เนี่ยนะครับ คุณก็จะเห็นไอ้ที่มันเหมือนกับไอ้รันเวย์ของของเครื่องบินอ่ะ ให้เราจับเชือกถ้านึกภาพว่ามันเป็นหนังยางใช่ไหมเราดึงหนังยางจนสุด มีคุณอยู่ตรงกลางเหมือนหนังติ๊กอ่ะ แล้วพอมันดีดใช่ปะปับปังคุณก็จะเด้งอยู่กับที่ด้วยความเร็วสูง
แล้วถ้าเป็น L L
จนกว่ามันจะหยุดใช่ ถ้าเป็นผมผมก็จะผอมเลยเพราะว่ามันจะเป็นการ burn ไปในตัวเป็น cardio ถ้าของจริงไม่ใช่แบบที่กูพูดก็ตัดช่วงนี้ออกไม่ต้องออกรายการเข้าใจไหมตัดให้กูด้วย
แต่ดีดีโคตรมันอ่ะ
หลังแอดเลย หลังแอดเลย
หลังแอดเลย
โอ้ยโคตรแรงอ่ะ
แรงแรง
ครับ no problem เฮ้ยทำไม slingshot เหม็นมีเกียรติวงเกียรติบัตร
มึงกระจอกไง เอ้าตรงจะไปไหนกัน
อยากไปไหนอ่ะ เดี๋ยวขับรถวนไปเรื่อยหาไปเรื่อยๆแล้วกัน
พี่มาถึงพัทยาแล้วมันคงมีไม่กี่ที่แล้วแหละเนาะ เดี๋ยวมือไหมเดี๋ยว
ล้างมือเนี่ย
บ้า
รู้สึกยังไงกับการจับเปลือกเงาะครับผม
เปลือกเงาะว่ะเงาะเงาะดำเลยเนี่ย นี่มันเออปลาฉลาม นี่มันฉลาม
นี่มันช็อกเกอร์
ครับตอนนี้เราเข้าสู่โซนทางหนีไฟนะครับ
ไม่ใช่
ทางนู้น
ทางนู้น
โซนปลากระเบน
ฉลามฉลามปลากระเบนไง
ฉลามปลากระเบน
นี่นี่ปลากระเบนไม่ใช่
ที่อะไรเนี่ย
ชอบไอ้นี่ปลาหมอ
ทำไมถึงว่าปลาหมอ
เพราะว่ามันไต่เพราะปาก
เออแล้วคิดดูดิกระจกมันทำให้แบบเล็กเล็ก
ใช่มันเป็นกระจกเบา
ขนา
ดเล็กแล้วนี่เล็กแล้วนะเนี่ย
นั่นดิ
เล็กแล้วหางเท่าหน้าคุณเลยถามว่า love ไหมบอกเลยว่า love
love มากพัทยา
love แมงกะพรุน love ไอ้ตั้งแต่นู่นแล้ว
ทุกอย่าง
สิบเมตร
I believe I can fly.
ล้อกูไปเถอะ
แล้วมาอีกไหมพัทยา
มาเที่ยวเพราะพัทยาเป็นเมืองน่าเที่ยวมันคือตัวอะไรอ๋อนี่มันงูนี่นะกัดป่ะพี่
งูอะไรอ่ะ
ความจริงที่ต้องพิสูจน์
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ไม่ใช่ พิสูจน์ด้วยตาคุณเองครับ
เออนี่
แล้วทำไมต้องมาริปลีย์ด้วยเขามากันบ่อยแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาทำใหม่เขาทำใหม่รู้บ้างเปล่ามีโซนใหม่
เออรู้บ้างเปล่า
อยากรู้เปล่า
มีอะไรบ้าง
ไปพิสูจน์
ใครก่อนผมเป็นผู้ชาย
เอ้ย
ผู้หญิงไปก่อนเลย
ไปไป
ไป survey มาก่อนเลย
มันต้อง
ง่ายไป
แต่นี่เนี่ยต้อง safety first นี่ทำเพื่อแพลวล้วนๆ
โอ้โห
ใจกูนะไม่กลัวหรอกไอ้เรื่องพวกนี้นะมัน
จริง
หน่อยสิกูทีมึงนะเนี่ย
ไป
ไปก่อน เดินย้อน
ไม่มีอะไรเฉยๆไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกกูเตรียมไว้ก่อนแล้วปกติกูไม่ได้นำกูนำแค่ตอนนั้นแหละนำแค่ตอนนั้นแหละ
วิ่งทิ้งกล้องด้วยไม่ใช่อะไรตากล้องวิ่งตามไม่ทัน
เหนื่อยดีกูทิ่มอ่ะเสาเสาลาวปั๊บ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 ถึงปุ๊บเออรอแล้วไม่แต่กูเตรียมก่อนแล้วสปอร์แล้วสามสองหนึ่งกูไปเลยกูเห็นฟางมากูจำทางออกได้ไงสามสองหนึ่งแพ้วไปปั๊บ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 
ไป
หลังจากเราปลุกทุกคนไม่สำเร็จ
เออไม่สำเร็จจริงๆอ่ะ
เราก็แบบเป็นคนดีไงจะพาไปกินข้าว
ใช่ไหม
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นเลย มีฟุกมีฟุกก็ตื่นจริงจังคนเดียว
แต่เราไม่ไม่ให้มันกิน
ให้มันอยู่กับแอลไปก่อนเดี๋ยวแอลไม่มีเพื่อนกิน
อืม